ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทย ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 กันนะครับ ซึ่งนอกจากในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 แล้วนะครับ ก็ยังมีข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอีกหลายประเด็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆ ไล่เรียงกันดูนะครับ ว่ามีประเด็นอะไรบ้าง สำหรับข้อมูลผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับ 13,655 คนนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าตกใจก็คือในเรือนจำเนี่ยมีผู้ต้องขังติดเพิ่ม นะครับ ดูแล้วข้อมูลนะครับจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพิ่มขึ้น 545 รายนะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ จากนอกเรือนจำ 13,110 รายนะครับ และมีผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ 87 ราย ผู้ป่วยสะสม ตั้งแต่ 1 เมษายน 2564 จนถึงปัจจุบันนะครับ 424,269 ราย หายป่วยสะสม 284,951 รายนะครับ และในวันนี้นะครับมีผู้ป่วยหายกลับบ้าน 7,921 ราย ตรงนี้เป็นข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะครับ ครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทั่วประเทศนะครับ แยกเป็นรายภูมิภาคนะครับว่าในแต่ละภูมิภาคนี้เป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปในระดับภูมิภาคนะครับ เรามาดูอันดับ 10 จังหวัดแรกที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด เป็นข้อมูลณวันที่ 21 กรกฎาคม 64 กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ติดเชื้อวันที่ 21 นะครับ สูงสุดเป็นอันดับ 1 2,921 คน สมุทรสาคร 932 คน นนทบุรี 661 คน สมุทรปราการ 656 คน ชลบุรี 636 คนนะครับ ฉะเชิงเทรา 374 คน ปทุมธานี 350 คน ระยอง 305 คน ปัตตานี 282 คน พระนครศรีอยุธยา 235 คน นี่คือ 10 อันดับสูงสุดของประเทศไทยประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะครับ ทีนี้เรามาดูในรายภูมิภาคกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมจะได้ระมัดระวังนะครับ ในภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนี่ยก็เป็น อยู่ใน 10 อันดับเมื่อสักครู่นี้นะครับ กรุงเทพมหานคร 2,921 คนนะครับ ในหลักร้อยนะครับ นครสวรรค์ 121 คน นนทบุรี 661 ปทุมธานี 350 คน อยุธยา 235 คน สมุทรปราการ 656 คน ลพบุรี 134 คน สมุทรสาคร 932 คน สระบุรี 163 คนนะครับ สุพรรณบุรี 110 คนนะครับ อันนี้เกินหลักร้อยนะครับในภาคกลางนะครับ ต่อมาในภาคตะวันออก ภาคตะวันออกสูงสุดชลบุรีนะครับ 636 คน ฉะเชิงเทรา 374 คน ระยอง 305 คนนะครับ ในภาคเหนือกันบ้างนะครับ ภาคเหนือจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงๆเลยนะครับ ก็คืออุตรดิตถ์ 66 คนนะครับ เชียงใหม่ 47 คน ลำปาง 46 น่าน 41 คนนะครับ นี่เป็นข้อมูลในส่วนของภาคเหนือ ต่อมาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เกินหลักร้อยนะครับ หลักร้อยขึ้นไปนะครับ กาฬสินธุ์ 157 ราย ขอนแก่น 113 ราย ชัยภูมิ 110 ราย นครราชสีมา 111 ราย มหาสารคาม 169 ราย ร้อยเอ็ด 139 ราย ศรีสะเกษ 125 สุรินทร์ 121 ในจังหวัดอุบลราชธานี 124 นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุดรธานี 96 รายนะครับ ต่อมาในภาคตะวันตกนะครับ ภาคตะวันตกเนี่ยอันดับ 1 ราชบุรีนะครับ 137 ราย เพชรบุรี 126 ราย ตาก 98 รายนะครับ ภาคใต้นราธิวาส 132 ราย 139 ราย ปัตตานี 282 ราย ยะลา 164 ราย สงขลา 175 ต่อมานะครับ ในส่วนของระนองนะครับ ระนอง 61 รายนะครับ นี่ในส่วนของภาคใต้นะครับ นี่ก็คือข้อมูลในแต่ละภูมิภาคนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะครับ ในส่วนของแยกรายภูมิภาคของวันที่ 22 เนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ ทีนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกันนะครับ และเป็นข้อมูลสำคัญที่คุณผู้ชมควรจะได้รับทราบนะครับ ในเรื่องของการปิดสถานที่หรือกิจการที่นอกเหนือจากที่ประกาศนะครับ ในส่วนของภูมิภาคในจังหวัดต่างๆนะครับให้เป็นการพิจารณาของแต่ละจังหวัดนะครับว่าจะปิดหรือไม่นะครับก็ได้แก่1เนี่ย สนามกีฬาทุกประเภทนะครับ ประเภทกีฬาในร่มเช่นแบดมินตันสนามฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลประเภทกลางแจ้งเช่นสนามกอล์ฟสนามซ้อมกอล์ฟสนามฟุตซอลสนามเทนนิส 2 สระว่ายน้ำเพื่อการเล่นกีฬานะครับหรือกิจกรรมทางน้ำเพื่อการสัมมนาเพื่อการสันทนาการสระว่ายน้ำสาธารณะหรือกิจการอื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ 3 ลานกีฬา 4 ศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการ 5 ศูนย์การเรียนรู้หรือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุทยานวิทยาศาสตร์ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมหรือหอศิลป์ 6 ห้องสมุดสาธารณะห้องสมุดประชาชนห้องสมุดเอกชน และบ้านหนังสือ 7 พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นรวมถึงพิพิธภัณฑ์ในลักษณะเดียวกันนะครับแหล่งประวัติศาสตร์หรือโบราณสถาน 8 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน 9 ร้านเสริมสวยร้านตัดผมหรือแต่งผมร้านทำเล็บหรือร้านสัก 10 สวนสาธารณะสวนพฤกษศาสตร์ต่างๆใน 10 สถานที่หรือกิจการนี้นะครับให้อยู่ในดุลยพินิจของในแต่ละจังหวัดนะครับว่าจะพิจารณาปิดหรือไม่ซึ่งนอกเหนือไปจากประกาศฉบับที่ 28 นะครับ ต่อมานะครับสำหรับสถานที่ที่ได้รับการยกเว้นให้เปิดบริการได้ในกรณีที่กำหนดนะครับมา ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีกิจกรรมกิจการอะไรบ้างนะครับ ที่สามารถเปิดได้นะครับแต่ว่าเปิดได้ตามที่กำหนด 1 ก็คือสถานที่รับเลี้ยงเด็ก อันนี้เฉพาะสถานที่รับเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาลและที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระนะครับ 2 สถานที่ดูแลผู้สูงอายุเฉพาะสถานที่ มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ 3 ตลาดนัดเฉพาะส่วนที่ขายอาหารหรือวัตถุดิบเพื่อการบริโภคอันนี้เป็นสถานที่ที่ได้รับการยกเว้นเพื่อเปิดให้บริการในกรณีที่กำหนดนะครับ ครับและสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศคำสั่งกรุงเทพมหานครปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวอีก10แห่งนะครับและก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่23กรกฎาคมหรือวันศุกร์นี้เลยนะครับ สถานที่ต่างๆทั้ง10แห่งก็ได้แก่ สนามกีฬาทุกประเภทนะครับ 2 สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ต่างๆ 3. ลานกีฬา 4. ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม และสถานที่จัดนิทรรศการ 5. ศูนย์การเรียนรู้และหอศิลป์ 6. ห้องสมุดสาธารณะ 7. พิพิธภัณฑ์ 8. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน 9. ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ร้านทำเล็บ และร้านสัก 10. สระน้ำเพื่อการเล่นกีฬา สระว่ายน้ำสาธารณะ นะครับ ตรงนี้ กรุงเทพมหานครได้มีคำสั่งให้ปิดชั่วคราวนะครับ มีผลตั้งแต่ 23 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ครับข้อมูลข่าวสารต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับ 3 กลุ่มเสี่ยงนะครับ เป็นลักษณะของการเปิดให้ Walk in เข้าไปรับการฉีดวัคซีนได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ใน 3 กลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ได้แก่ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป หญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ผู้ที่มีน้ำหนักตัว 100 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ท่านสามารถ walk in เดินเข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ได้ ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพมหานคร แบบไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ โดยติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ประตู 2 3 และ 4 ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ กรณีหญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องนำหลักฐานการตั้งครรภ์ที่ได้รับการรับรองจากแพทย์เนี่ยติดตัวไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ใน 3 กลุ่มนี้นะครับ เขาเปิดรับเนี่ยตั้งแต่วันที่ 22 ไปจนถึง 31 กรกฎาคม 2564 แบบไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ คุณผู้ชมไปติดต่อ ขอรับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ ผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็มีข้อมูลอัปเดตเรื่อยๆทุกวันนะครับในเรื่องนี้ วันนี้เราก็นำมาพูดคุยนะครับ คุณผู้ชมจะได้ ในกรณีที่ถ้าเรา มีเพื่อนมีญาติหรือเราเองเนี่ย เป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษา เราจะได้ปฏิบัติตามนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้แนะนำช่องทางการติดต่อเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงระบบการรักษาที่เร็วขึ้นนะครับ 1เนี่ยกรณีตรวจหน่วยเชิงรุกที่สปสช.
และได้รับผลตรวจเป็นบวกว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็คือเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะจับคู่ท่านกับคลินิกชุมชนอบอุ่นหรือศูนย์บริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลเพื่อดูแลที่บ้าน Home Isolation โดยอัตโนมัติเลยนะครับและขอให้กักตัวที่บ้านรอการติดต่อกลับนะครับกรณีที่หน่วยตรวจเชิงรุกสปสช.ได้ตรวจท่านแล้วและพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ2เนี่ยกรณีที่หน่วยเคลื่อนที่หรือแลบต่างๆ นะครับเป็นผู้ตรวจให้กับท่านหากผลตรวจเป็นบวกติดเชื้อโควิด -19 ขอให้ท่านกักตัวที่บ้านและติดต่อตามสิทธิ์ของท่านเลยนะครับดังนี้ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับให้ท่านโทรไปที่คลินิกใกล้บ้านหรือคลินิกที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ สิทธิประกันสังคมให้โทรไปยังโรงพยาบาลตามสังกัดของท่านเลยนะครับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมเพื่อที่จะรับการดูแลที่บ้านหรือที่ชุมชน นะครับหากไม่ได้รับการติดต่อกลับภายใน 48 ชั่วโมง นะครับหรือติดต่อคลินิกและโรงพยาบาลตามสังกัดของท่านไม่ได้สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนสปสช.โทร 1330 กด 14 ส่วนสิทธิประกันสังคมแจ้งได้ที่สายด่วนประกันสังคม หมายเลขโทรศัพท์ 1506 แล้วกด 6 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ บัตรทองนะครับให้ท่านโทรสายด่วนสปสช. 1330 กด 14 ประกันสังคมโทรสายด่วน 1506 กด 6 นะครับ กรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดพักอาศัยร่วมด้วยอยู่ในบ้านให้คิดเสมือนว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งบ้านนะครับซึ่งการกักตัวที่บ้านเจ้าหน้าที่จะประเมินอาการด้วยการวิดีโอคอลวันละ2ครั้งจัดอาหาร3มื้อมีปรอทวัดไข้แบบดิจิตอลและเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วส่งให้นะครับแต่หากมีการอาการแย่ลงเนี่ยคลินิกศูนย์หรือโรงพยาบาลก็จะประสานส่งต่อเพื่อรักษาในโรงพยาบาลนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาก็สามารถแจ้งผ่านสปสช.โทร 1330 กด 15 นะครับโทร 1330 กด 15 สำหรับท่านที่ต้องการไปรักษาตัวณภูมิลำเนานะครับ ซึ่งผู้ป่วยจะต้องมีอาการคงที่นะครับและก็สามารถเดินทางได้และจังหวัดปลายทางยินยอมรับกลับเท่านั้นนะครับจึงจะให้เดินทางไปได้นะครับ ครับต่อเนื่องไปเลยนะครับในส่วนของการกลับไปรักษาตัวณภูมิลำเนาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เพิ่มเติมรายละเอียดนะครับเขาได้เปิดสายด่วนสปสช. 1330 กด 15 นะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา โดยล่าสุดเนี่ยนะครับก็แจ้งผ่านหมายเลขดังกล่าวได้เลยนะครับโดยเมื่อท่านแจ้งแล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาจะเร่งประสานกับจังหวัดปลายทางแล้วก็วางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การส่งตัวผู้ป่วยเนี่ยข้ามจังหวัดเป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันควบคุมโรคพร้อมจัดระบบแพทย์ให้คำปรึกษาระหว่างการเดินทางเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับ ข้อมูลข่าวสารต่อมานะครับเป็นข่าวดีในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 กันบ้างนะครับโดยตามที่รัฐบาลได้มีการลงนามเซ็นสัญญาแล้วนะครับในการซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับเขาจะฉีดให้กับประชาชนฟรีนะครับโดยจะเข้ามาในไตรมาสที่ 4 หรือเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับการเจรจาจัดหาวัคซีนโควิด -19 ชนิด mRNA ล่าสุดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขและบริษัทไฟเซอร์ ประเทศไทยและ อินโดไชน่าได้ลงนามในสัญญาการจัดหาวัคซีน 20 ล้านโดสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้นะครับปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคจากประเทศสหรัฐอเมริกาอีกจำนวน 1.5 ล้านโดสเข้ามาก่อนนะครับเพื่อนำไปฉีดให้กับทีมสาธารณสุขด่านหน้าผู้สูงอายุและกลุ่มอื่นๆตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังได้เตรียมแผนสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีก 50 ล้านโดสรวมทั้งจัดหาวัคซีนชนิดโปรตีน subunit สำหรับปี 2565 ด้วยนะครับสำหรับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับอย.เป็นรายการที่ 6 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับโดยมีระยะการฉีดระหว่างเข็มแรกเข็ม2เนี่ย 21 วันและเป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนให้ใช้สำหรับผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปขณะที่วัคซีนตัวอื่นเนี่ยเป็นวัคซีนสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของการจัดหาวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 และข้อมูลข่าวสารอื่นๆที่สำคัญประจำวันนี้นะครับ